อะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเปิดเพลงจีนมาเลย เข้าไปลุยเข้าไปมันเอ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เอ้ยมันขึ้นมาแล้ว แค่หน้าเมนูก็รู้แล้วว่ามันเดือดแน่ๆ <laughs> รับรองว่ามันแน่นอนนะ เอ้ยไปขึ้นมาเลยเพื่อน ไปไปไป เดี๋ยวเราจะละ ยิงเฮ้ย ไม่โดนไม่โดน ควันนี่ทำเหมือนมาก ดูกระสุนกัน นะเวลาเติมต้องแบบ กัด ห่อกระดาษแล้วก็ใส่ ลูกปืนใส่ ดินปืนเข้าไปแล้วก็ตำ โดน เก็บคนจีนไปหนึ่งแล้ว <laughs> มันน่าสนใจดีสนุกดีครับ ใครที่เป็นคนชอบเล่นเกม คอเกมแนวสงครามแบบย้อนยุคนี้ไม่ควรพลาดนะ เล่นกันเป็นทีมนะ อุ้ยไม่โดน อันนี้เราอยู่ฝั่งรัสเซียนะครับผมรัสเซียกับอิตาลีนะ ยิงเข้าไปเพื่อน นั่นแหละ จัดการมันเลย จะลุยมันเข้าไปแล้ว โอ้ ไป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  อยู่บนกำแพงนั่นบุกมันขึ้นไปเลย นายเป่าอะไรอะ นายเป่าอะไร เรียกขวัญกำลังใจใช่ไหม <laughs> เฮ้ยใครเปิดเพลงจีนวะ <laughs> น่าจะเป็นคนจีนเอ้ย คนจีนนั้นเปิดเพลงจีนนั้นปั่นจะ ระวังมันยิงลงมาเพื่อน ขึ้นไป จะกดรัสเซียจะต้องชนะ ไปเลยเพื่อนเข้าไป โอ้ควันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยควันดินปืนนะเฮ้ย ระวังมันยิงออกมาจากทางมุม ไงแล้วไงเราเจอแล้วเราจะขึ้นมันไปข้างบน ออกมาซะ เช็คมุม นี่ไงตายซะ บรรจุกระสุนไงมันอยู่บนนั้นนะ มันอยู่บนนั้นไง นี่ไงไม่โดน ปืนใหญ่ยิง นายมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยกระจุกกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะขึ้นข้างบนกันแล้ว ขึ้นอีกได้ไหมโอเค ได้เราจะขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งโดนหนี <laughs> นี่ไง
快冲，小张，冲啊！
ไม่โดนไม่โดน มันมาแล้ว อยู่นี่เว้ยผิดคนเลยหนุ่ม ตายซะ ตายซะ นี่ไงตายซะ ระยะประชิดต้องใช้ดาบนะปืนโหลดไม่ทันหรอก บรรจุกระสุน ไปไปเฮ้ยนั่นไงมันขึ้นมาตรงบันไดแล้วมันปีนขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไง ระวังระวังโอ้มันยิงเราไม่โดนเหมือนกัน <laughs> อยู่ในห้องเต็มไปหมดเลยมีระเบิดสักลูกนะแจ่มเลยนะ ออกมา Come on man come on man นี่ไง ยิงเสร็จแล้ววิ่งมาบรรจุต่อ โดนข้างล่างเต็มเลย ยิงโดน ข้างล่างเต็มไปหมดเลย ยิงเพื่อนยิงนั่นแหละ มันเข้ามาแล้ว โดนอีกหนึ่ง เอาเว้ย ตอนนี้ฝั่งเรา10 กว่าคนนะ มั่วซั่วหมดแล้วตอนนี้ มุมนี้ดีมุมนี้ดีเราจะยึดมุมนี้ไว้ โอ้เต็มไปหมดเลยเพื่อน โอ้ไม่โดน โอ้มันปีนบันไดขึ้นมาเต็มเลย โอ้ยเราต้องไปสกัดมัน เสียงอะไรวะน่ะ <laughs> นี่ไง ไม่โดนอีกแล้ว สูบกระสุนให้พร้อมเราจะยิงชุดหนึ่ง เตรียมยิงนะ ยิงไม่โดน เข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปนี่มันอยู่นี่ ยิงมัน ตายแล้ว มีแต่คนจีนเต็มไปหมดเลย โอ้ เข้าไปเลยสหาย อย่าได้กลัวพวกมันเฮ้ยมันออกมาเมลีใส่เรา นี่ไง โดนพอดีเลย โอ้ย ไปเลยเพื่อน โอ้ยระวังมันยิงสวนออกมาควันเต็มไปหมดเลย โอ้ ระวังมันยิงสวนขึ้นมา เฮ้ยไม่โดน เห็นละ แทงมัน บรรจุกระสุน มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ระวังพวกมันโผล่ขึ้นมา มันปีนบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ ต้องยิงตอนมันปีนนี่แหละ โอ้เต็มไปหมดเลย ไม่ไง ยิงมัน มันถือธงขึ้นมาแล้ว โอเคมีนักดนตรีด้วย ยอด ท่ามกลางสงครามเรายังมีดนตรีฟังนะ อิงโดน เราจะได้เปรียบนะเราอยู่ที่สูงกว่านะ เราจะต้องเป็นผู้ชนะนะ พวกนายมันเดินบังเลย ลุยเข้าไปเลยเพื่อน เฮ้ยอิตาลี ฝั่งตรงข้ามนี่ เฮ้ยเข้ามาได้ไง แทงมัน เรายึดค่ายพวกมันได้แล้ว โบกธงได้เลยพวกเราชนะแล้ว ยึดธงพวกมันมานั่นแหละ ดีมากเลยทหารทำได้ดีมากเลย โบกธงมันโบกธงมันเรายึดได้แล้ว อย่า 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 <laughs> เว้ย เออ <laughs> แย่รัสเซียชนะครับผม แม่นแม่นแม่น โดน เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว แทงมัน เออ มันอะไรกันครับเนี่ย มัวไปหมดเลยเสียง ดูกระสุน โอ้ยมา <laughs> เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว ยิงไม่โดนได้ไง โอ้ยมันลุมกันฆ่าหมามันโหดจังวะ โอ้ย ผู้กองมันเข้ามาเต็มไปหมดเลยเราควรทำไงดี สู้กับมัน เฮ้ยมี อุ้ย ไม่ทันมัน
娘你骂哪里人都可以，不能骂河南人，我都是河南人。
หมอนี่ ดีไงยิงคืน
你骂河南人，我操你妈！哪没有好人坏人？我操你！河南人，你真是妈逼活你了！我弄死你！
พวกนายก็วิ่งขึ้นไป ละยิงมัน
你妈河南人，我逮着你我
ลุยขึ้นไปเลยลุยขึ้นไป
逮着你我的妈你个逼！我逮着你我一脚踢你！
ยิงโดน นี่ยิงมันคืนนั่นแหละ เดี๋ยว นี่มันเพลง Battlefield ไม่ใช่เหรอ Battlefield 1945เนี่ย1942เนี่ยภาคแรกอะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ ขอมันมั่นขอมันมั่น เฮ้อ เรามีปืนใหญ่ไหมเนี่ย ออกไปเลยบุกเข้าไป โอ้แม่นจังวะ เฮ้ยนายทำอะไรของนายเนี่ยฮะ ยิงได้ไหม นายสามารถจะยิงมันได้ไหม มาแล้วทางซ้ายขี่ม้ามา ไปไปไป แม่นแม่นหน่อย บรรจุกระสุนเร็ว กัดห่อกระดาษ รีบตำรีบยัด มันโผล่หัวมายิงไม่โดน ศึกนี้เราจะต้องชนะนะ จะแพ้ไม่ได้เลยนะ โอ้โห บ้าเอ้ยลิขสิทธิ์มาเต็มแล้วมั้งเนี่ย เพื่อนล้ม โอ้มันมาแล้ว ยิงมันโอ้โดนแต่มันไม่ตาย เฮ้ยระวังระวัง มา ศึกชนมา โอ้เราโดนยิงเฉียวหัว ต้องโดนบ้างแหละโอ้ไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ยอยู่กันแค่นี้ยิงกันไม่โดนนะทหารนะ โดนมั่งนะ เอาดาบปลายปืนแทงมันเลย นั่นแหละ มันกำลังวิ่งหนีแล้วย้ายมันหนี มาแล้ว แม่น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 
军官，看好我们，装弹！
อะไรวะ <laughs> โอ้มันแนวหน้าเกินไปเราต้องถอยแล้ว หลบหลังต้นมะพร้าวนี่แหละ มุมที่ดีของเรานะ โอ้เราแพ้นะจักรวรรดิฝรั่งเศสชนะนะครับผม สนุกนะครับผมเกมนี้ ถ้าใครชอบก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะเกม100 กว่าบาทเองนะ มีเลือกด่านให้เลือกด้วยนะ